อ่ะ เริ่มแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 เมื่อเช้าฝนตกค่ะ ตอนเย็นก็อากาศปลอดโปร่งนะคะ วันนี้ดิฉันก็มาขับรถชมตลาดค่ะ นี่เห็นไหมคะ พอดีดิฉันก็ ทำตัวให้มันว่างๆ ขับรถ มาชมตลาด เผื่อเจออะไรสดๆ จะได้ไปทำกับข้าวพรุ่งนี้เช้าค่ะ นี่ตลาดจุดเอ่อตรงนี้เขาเรียกเอ่อตลาดน้ำพุนะคะ ทางแยกออกไป หน้าโรงหนังสยามเก่าค่ะ ของกินมากมายนะคะ เมืองจันทบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ของ อาหารอร่อยค่ะ ตรงนี้จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวผัดปูค่ะ อร่อยมากค่ะ ดิฉันทานมาเป็นสิบสิบปีแล้วเพิ่งหยุดทานที่สิบกว่าปีเพราะทานมังสวิรัติค่ะ ก๋วยเตี๋ยวผัดปูร้านนี้อร่อยนะคะ วันนี้ค่ะ ดิฉันก็จะไปรับลูกๆทานข้าวกัน จะไปรับลูกสาวทานข้าวกัน ลูกชายทานข้าวกัน วันนี้ขับรถชมเมือง รถค่อนข้างจะติดนิดนึงตอนเย็นนะคะ ค่ะ อืม อันแน่ ตรงนี้จะเรียก สี่แยกโคสิตนะคะ สี่แยกโคสิตวิทยา อ่าเราก็เลี้ยวขึ้นเลย เราเลี้ยวซ้ายขึ้นนี่จะเป็นเนินโบลิ่งนะคะ โบลิ่งจะเป็นตลาดสดค่ะ ที่ขายเกี่ยวกับผลไม้ผักสด นะคะ จันทบุรีนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ อากาศก็ดีค่ะ เห็นไหมคะ อืม ตอนนี้เราอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สาขาจันทบุรีค่ะ เราก็เลี้ยวตัดขวาขึ้นไปนะคะ ดิฉันก็มา survey สำรวจตลาดค่ะ เพราะเร็วๆนี้ก็จะเอารถ mobile คันแรกของประเทศไทยมา มาจอดค่ะ มาจอด service นะคะ นอกสถานที่ น่าจะเป็นอ่าหลังสิงหาค่ะ โอ้รถคันนี้สวยจังเลย น้องวิว ดู สี่สามสี่สาม สวยจัง มองไปมองมาเป็น Land Rover มองไปมองมาเป็น Ford ตรงนี้เราจะอยู่ที่สี่แยก สี่แยก ตรงนี้เรียกสี่แยก สี่แยก สี่แยกศูนย์เจ็ดเก่า นะคะ ช่วงรถติดร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังดีกว่า เมื่อไม่มีเขา ฉันเหงา สุดพรรณนา แต่มีเขามา อุราฉันยิ่งเศร้า ใหญ่ พอรู้ดีว่า เขามาแล้วเขาต้องไป มาพอฉันชื่นใจ แล้วก็ไปให้ใจสะท้อน ฉันมาทีหลัง เขียวสร้างบ่สั่งลำไป ไม่มีหวานให้ อิ่มใจเหมือนคนมาก่อน ห้องนอนบ้านไหน เขาสิสนใจอ่อนวอน บนเตียงฉันที่นอน เจอแต่หมอนข้างกายใบเดียว ฉันช้ำ จำต้องจำใจฝืน แอบไปลงชื่อ ของรักคนอื่นทำไม สมน้ำหน้า และก็สาแก่ใจ กินน้ำใต้ศอกเขาไป จะโทษใคร เรามันใจอ่อน ค่ำคืนหลับนอนสะท้อนอกจนสะเทือน ไม่มีเขาเยือน เยี่ยงกายชิดเคยงอน ห้องนอนบ้านไหน เขาสิสนใจอ่อนวอน จนเตียงฉันที่นอน เจอแต่หมอน ข้างกายใบ เดียว ก็จะได้ไหมจ้ากุ้งแห้ง <laughs> ขอบคุณนะคะ เพลงสมัยก่อนค่ะ สมัยเก่าโบราณโบราณค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้านะคะ ไปสู่ถนนสี่แยกเขาเรียกอะไรนะน้องวิว
สี่แยกพญาตังค่ะ
น้องน้อง สี่แยกพญาตังค่ะ เราก็มุ่งเดินเราคงจะไม่ได้กุ้งแห้งแล้วแม่ว่า <laughs> เอ้ย สนุกสนาน ค่ะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกหนัก พอเย็นขึ้นมาอากาศจะ ค่อนข้างโปร่งนะคะ แล้วรถก็จะเริ่มติด เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ